นายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่าได้ร่วมกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กรมประชาสัมพันธ์และผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือพัฒนาระบบการแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือแบบ Cell Broadcast เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการแจ้งเตือนภัยให้ประชาชนได้รับข้อมูลอย่างรวดเร็วทั้งภัยธรรมชาติภัยความมั่นคงหรือข้อมูลสำคัญอื่นๆก่อนนำระบบมาใช้งานจริงโดยกำหนดทดสอบเป็น3ระดับได้แก่ระดับเล็กเป็นการแจ้งเตือนเฉพาะจุดในวันที่2พฤษภาคมระดับกลางเป็นการขยายพื้นที่แจ้งเตือนให้กว้างขึ้นในระดับอำเภอกำหนดทดสอบในวันที่7พฤษภาคมและระดับใหญ่ขยายพื้นที่แจ้งเตือนเพิ่มเป็นระดับจังหวัดจะทดสอบในวันที่13พฤษภาคมโดยส่งข้อความแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
กระทรวงมหาดไทยเห็นชอบให้ทำการทดสอบระบบ Cell Broadcast เพื่อให้ผู้ให้บริการทั้ง 3 ค่ายมือถือหลักจะได้ทดสอบต่อ Public ใน 3 ขนาดด้วยกันทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลางและขนาดใหญ่ เพื่อประเมินติดตามเรื่องการประเมินผลในส่วนของปัญหาอุปสรรคก่อนที่ทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจะได้นำระบบของ Cell Broadcast มาทำการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน
ด้านนางสาวอรัญญาเกตแก้วรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่ากรมประชาสัมพันธ์ได้จัดทำสื่อเพื่อสร้างการรับรู้และขอความร่วมมือสื่อมวลชนเผยแพร่ข่าวสารให้ประชาชนรับทราบก่อนการทดสอบป้องกันการตื่นตระหนกสำหรับโทรศัพท์มือถือเวอร์ชันที่สามารถรองรับการรับข้อมูลการแจ้งเตือนจาก Cell Broadcast ได้ต้องเป็นระบบ Android 11 และระบบ iOS 18 ขึ้นไปสัทวีศรีวิบูลย์รายงาน